พี่เกศสุดาไม่ทรงเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ พี่อะชักจะเป็นห่วงซะแล้วสิ
คงไม่มีอะไรหรอกเพคะ เอาไว้น้องอ่ะจะเข้าไปทูลถามพี่หญิงให้เอง
พี่รู้เรื่องของน้องกับพระสาวแล้วนะดีใจด้วยมากๆเลยล่ะ
ขอบพระทัยเพคะ
มีอะไรเหรออรุณี
พระเสาร์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเพคะ องค์เหนือหัวทรงมีพระกระแสรับสั่งให้องค์หญิงเข้าเฝ้าเพคะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ น้องเกดกัลยารีบๆไปสิจ๊ะไปสิจ๊ะ
เพคะ
ไปดูสิ
เจ้าคงได้สร้อยข้อมือคืนแล้ว
ขอบพระทัยเพคะ
ถ้าอย่างนั้น ท่านท้าวทุมราช ก็คงเล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าฟังหมดแล้วนะสิ
เพคะ
แล้วเจ้าว่ายังไง
หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งเพคะ ที่จะได้ติดตามเป็นบาทบริจาริกาในพระองค์ผู้ประเสริฐ แต่ขอพระกรุณาได้โปรดประทานพรให้แก่หม่อมฉัน สักสองประการก่อนเถิดเพคะ
ได้สิ เจ้าต้องการอะไรก็บอกมา
ข้อแรก หม่อมฉันยังไม่อยากจากภัทรานครไปอย่างกระทันหัน ได้โปรดประทานเวลาให้กับหม่อมฉันได้อยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ อีก3 ปีเถิดเพคะ
และอีกประการหนึ่งล่ะ
หม่อมฉันเป็นเพียงนางกินรีเท่านั้น ย่อมแก่เฒ่าชราไปตามวัย ความงามก็มิอาจยั่งยืนทัดเทียมเหล่าเทพธิดาบนแดนสวงได้ หากองค์เทวะทรงพระเมตตา ได้โปรดประทานสิ่งซึ่งสามารถจะรักษาชีวิตและความงามของหม่อมฉัน ให้เป็นอมตะด้วยเถิดเพคะ
ตกลง อีก3 ปีนับจากนี้ไป ในวันครบกำหนด เราจะมอบสิ่งพิเศษอันนี้ให้กับเจ้า และพิธีอภิเษก ก็จะจัดขึ้นในวันนั้นเช่นกัน
น้องได้ถ่วงเวลาไว้3 ปีเพคะ และในเวลา3 ปีนี้ ยามใดที่องค์เทวะเสด็จมาเยือนน้องก็จะหาทางเลี่ยงห่างเสีย พี่หญิงจงคอยปฏิบัติพระองค์ให้ดีน้องเชื่อว่าความดีของพี่หญิงจะสามารถเปลี่ยนพระทัยขององค์เทวะได้ ส่วนเรื่องขอของวิเศษนั้นน้องเพียงยกขึ้นมาบังหน้าเพื่อเป็นการถ่วงเวลาเท่านั้นแหละเพคะ น้องหญิงไม่น่าเสียสละให้พี่ถึงเพียงนี้เลยนะ หาไม่ได้เพคะ น้องไม่ได้เสียสละอะไร เพราะผู้ที่มีใจด้วยองค์เทวะ คือพี่หญิง ไม่ใช่น้อง
พระแม่เจ้า คงจะพอพระทัยมาก ถ้าหากเรานำต้นสุคนธบงกช ไปปลูกถวาย เพื่อแลกกับสร้อยพระสอ ที่จะทำให้เกศกัลยาเป็นอมตะ เราเห็นจะต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดที่นี่ จนกว่าจะออกดอก ถ้าไม่อย่างนั้น อาจจะตายได้ง่ายๆ
ฟื้นแล้วเหรอแม่หญิง
ท่านเป็นใครอ่ะ แล้ว ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
เราชื่อวิรุณ เป็นวิทยาธร อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ตามลำพัง เราพบแม่นางนอนสลบสลายด้วยพิษงู ก็เลยพามารักษาที่นี่
ขอบคุณท่านมากวิรุณ แต่เราจะต้องรีบกลับแล้ว
แม่นาง ยังกลับไม่ได้นะ เพราะเนี่ยก็ใกล้ค่ำแล้ว หนทางในหิมพานต์แห่งเนี้ยเต็มไปด้วยอันตราย และที่สำคัญ ร่างกายของแม่นางยังไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถเดินทางได้
แต่
เราขอรับรองความปลอดภัย เพราะแต่แม่นางเถอะ เป็นใครมาจากไหน ถึงได้มาเที่ยวในป่าหิมพานต์แห่งนี้ ตามลำพังคนเดียว
ขอเดชะ
ว่ายังไงท่านขุนพล พบเกศกัลยาไหม
ไม่พบพระเจ้าค่ะ ทหารของเราค้นจนแทบจะทั่วหิมพานต์แล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เสด็จแม่เพคะ เสด็จแม่เพคะ พระทัยเย็นๆไว้ก่อนนะเพคะเสด็จแม่เสด็จแม่เพคะ
แทบจะทั่ว ก็หมายความว่ายังไม่ทั่วสิ ชิคลี ท่านจงนำทหารกลับไปค้นให้ทั่วหิมพานต์และบริเวณใกล้เคียงเดี๋ยวนี้ ถ้าหากว่าไม่พบไม่ต้องกลับมา
พระเจ้าค่ะ